รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
พบกับเราเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
ค่ะ
ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับ
อืม
ของวันที่ 6 ธันวาคมถึงวันที่ 13 ธันวาคม
ค่ะ
เรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่ ดาวพระเสาร์ย้ายใหม่ๆ
อ๋อย้ายแล้วนะ
นะดาวพระเสาร์ย้ายตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมดวงประจำสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ
คนที่เกิดวันจันทร์หรือลัคนาสถิตกรกฎนะหลังจากพระเสาร์ย้ายเข้าปั๊บพระเสาร์มันเล็งชะตาชีวิตแล้วนะคนที่เป็นกรกฎนะผมย้ำเลย
กรกฎนะคะ
ท่านไปดูเทปแต่ละเทปที่ผมให้รู้ดวงลูกหน้า2564ก็ลงไปให้แล้วรีบดูว่าเทคนิคคืออะไรปรับดวงเป็นยังไงรีบไปดูกันเสริมแต่ส่วนในสัปดาห์นี้เรียกว่า ให้เดินหน้าในสิ่งใหม่ อย่าลังเลนะครับอย่าลีรอยึกยักยึกยักเอาไงดีเอาไงดีถ้าอยากคุยก็คุยเลยอยากเจรจาเจรจาเลยเดินหน้าแบบไม่ต้องหันมองอดีต
อืม
นะไม่ต้องไปว่าเฮ้ยอดีตฉันเคยทะเลาะกับเธอเธอแย่งลูกค้าฉันเธออย่างนั้นเธออย่างนี้
อืม
คือทิ้งเรื่องอดีตแล้วเดินหน้าเต็มกำลังเพราะพระเสาร์เข้าเป็นเกษตราธิบดีในเรือนปัตตนิแล้ว
ค่ะ
นะเข้ามาเล็งชะตาชีวิตแล้วนะแล้วใครบางคนบอกหูกลัวไม่ดีก็ท่านไปดูเทปผมบอกไว้แล้วว่า ไปวัดเลยช่วงมีนาถึงกรกฎาถ้าท่านหนัก นะ แปลว่าเตรียมรับแรงกระแทก
อืม
โอเคไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ขึ้นกับดาวในชะตากำเนิดด้วยนะเพราะอันนี้ดูดาวจรนะอันนี้ดูดาวจรโอเคไหมครับอ้าวต่อไปลัคนาสถิต
อืม
เมษกับพิจิกนะคนเกิดวันอังคาร
ครับ อืม
นี่น้องแบงค์เลย
อ่า
จัดไป ชีวิตกำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้าโอเคไหมกำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้ามีโชคมีความสำเร็จ ได้ของถูกใจ
อ่า
ได้ลาภปาก
อืม
นะลาภมีสองแบบ ได้แฟน
อืม
กับได้ของมีค่าเอาอะไร
<laughs> คิดหนักเลยครับ
เอาอะไร
รักพี่เสียได้น้องรักทั้งสองเลยได้ไหมครับอาจารย์
จัดไปเอาสองอย่างเลยแบงค์มันต้องอย่างนี้สิแล้วมันเดี๋ยวนี้นี่เขาแหมปากคอล้อร้ายไม่ธรรมดาเลยนะแบงค์
อ่า เมื่อกี้ได้ยินอาจารย์บอกลาบปากผมกำลังนึกว่าข้าวเหนียวมาแล้ว
น้ำตกเหรอ
มันได้ทุกอย่างเลย
อ๋อ
นะชาวลัคนาสถิตเมษเองก็เรียกว่าดาวพระเสาร์เข้าเป็นเกษตราธิบดีเรือนการงาน
ครับ
ค่ะ
มันจะสำเร็จสมปรารถนาหลายหลายด้านทีเดียว
อืม
งานสำเร็จงานลุล่วงงานเคลื่อนที่งานไปข้างหน้านะได้ยอดใหญ่ได้โอ้ยมันดีหมดเลยนะ
ครับ อ่า
อันนี้ของพิจิกนะคะ
เมื่อกี้เมษอันนี้ก็พิจิกด้วยพิจิก
ทั้งคู่
อ๋อ
ก็จะเป็น
ค่ะ
เกษตราธิบดีในเรือนสหัชชะ
อ่า
เนี่ยแบงก์ก็จะโอ้คนรู้จักแบงค์มาคุยมาพูดมาเอ้ยน้องแบงค์น้องแบงค์น้องแบงค์อาจจะมีคนติดต่อไปเป็นดาราเลยอะไรเงี้ยนะ
ขนาดนั้นเชียว
<laughs> อ้าวต่อไปนะครับลัคนาสถิตเมถุน กันหรือคนเกิดวันพุธกลางวัน
ค่ะ
นะ มันจะเป็นอย่างนี้ เมถุนนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องข้อตกลงหรือสัญญาบางอย่าง
อืม
หรือเป้าหมายสิ่งที่เราเตรียมเอาไว้แล้วนะครับให้ใช้สติใช้สมาธิใช้กระบวนการในการแก้ไขแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเปลี่ยนเพื่อดีขึ้นนะ
อืม ครับ
สมมุติใครจะไปซื้อบ้านจะไปเซ็นสัญญาจะไปทำกับลูกค้า เปลี่ยนให้มันดีขึ้น เช่นส่งใบเสนอราคาไปแล้วลดราคามันปิดเปลี่ยนใหม่
อ๋อแต่ไม่ใช่พอไปซื้อหลังนี้แล้วไปเปลี่ยนหลังใหม่อย่างนี้ไม่ได้เนาะ
โดนยึดเงินมัดจำอย่างนั้นนะ <laughs> อย่างนั้นโดนยึดเงินมัดจำแต่มันอาจจะผ่อนน้อยลงไงหรือกู้ผ่านเลยอะไรอย่างนี้
อันนั้น อาจจะแปลว่า เปลี่ยนเอาหลังใหญ่กว่าเดิม
อะไรอย่างนี้มันอาจจะก็คือมันจะอาจมีการเปลี่ยนแปลงพอพระเสาร์ย้ายปั๊บเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือท่านดูละเอียดท่านไปดู
อาจจะ ใช่
ในรู้ดวงล่วงหน้า2564นี่ผมพูดละเอียดเยอะนะส่วนลัคนาสถิตกันเนี่ยนะครับเรียกว่า มันจะมีความวุ่นวุ่นหน่อยเหนื่อยหน่อย นะวุ่นวุ่น
อืม
ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เรียงมาเลยวุ่นพักวุ่นพักสลับกันไปนะแต่ปลายทางมันจะดี
อืม
แล้วก็ได้ใช้เงินเอาเงินไปใช้เรารอเม็ดเงินอยู่อยากไปใช้นี่อยากไปซื้อของอยากไปเดี๋ยวเงินเข้ามาแล้วก็เอาไปใช้เอาไปจ่ายอย่างนี้นะครับ
อืมบางคนจะบอกคิดว่าอุ้ยทำไมยังหนักอยู่เลยไหนว่าพระเสาร์ย้ายแล้วอะไรอย่างนี้เนี่ยค่ะ
อันนี้ลัคนาสถิตกันไงพระเสาร์ย้ายแล้วไปเป็นเกษตรที่เรือนปุตตะ
ค่ะ ค่ะก็ต้องใจเย็นๆหน่อยเนาะ
นะ อย่าเย็นๆแล้วก็แต่ในสัปดาห์นี้คือเวลาจังหวะพระเสาร์เข้าสัปดาห์แรกไง เพิ่งย้ายตำแหน่งผมบอกแล้วไงว่าพระเสาร์มีวงโคจรยาว นะ
เหมือนเขาถึงเพิ่งถึงบ้านเองเนาะ
มันไม่ใช่ว่า พระเสาร์ไม่เหมือนดาวอื่นดาวอื่นตอบสนองเร็วแต่พระเสาร์จะเลทหน่อย
เออใช่ เขาเรียกไปเรื่อยๆช้า
เนื่องจากว่า วงโคจรยาวและ ระยะเวลาในการโคจรแต่ละราศีเนี่ยก็จะมีระยะเวลาถึง2 ปีครึ่ง
อืม
ฉะนั้นจังหวะที่เขาเข้าไปเนี่ยมันต้องรอเนี่ยท่านจะมีกว่าจะเกิดผลเนี่ย active ขึ้นมาอาจจะใช้เวลา10 วัน
ๆอืม
7-14 วัน
ครับ
นะฉะนั้นจังหวะนี้พอเข้าไปปุ๊บมันอาจจะยังไม่เปลี่ยนแปลงในทิศทางใหม่ทันทีไงมันยังเนิบเนิบอยู่ยังเนิบเนิบอยู่
บางคนบอกว่าไม่เห็นจะแม่นเลยอาจารย์เนี่ยมันก็เหมือนเดิมชีวิตยังเหมือนเดิมเลยนะ
เป็นภาพรวม
มันเป็นภาพรวมนะเป็นดาวจรโอเคไหม
อืม ค่ะ
เป็นดาวจรนะ
ดาวจรบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าดาวจรคืออะไรให้ไปศึกษา search Google ก็ได้ค่ะดาวจรหมายความว่าอย่างไรบางคนจะได้ทราบเนาะบางคนไม่เข้าใจดาวจรคืออะไรเนาะ
นะ
เออเดี๋ยวได้อีกคลิปหนึ่ง
แล้วก็จะมีโชคมีลาภนะมีโชคมีคนช่วยเหลือนะอันนี้ต่อไปนะครับลัคนาสถิตธนูและมีน
อืม
โอ้โห
ค่ะ
ก็ช่วงที่ผ่านมาเป็นไงแม่นไหมโดนถีบไหมพี่หน่อย
อืม
นะถีบจนจะถีบกลับเลยใช่ไหม
ธนูเป็นไงคะบางคนธนูบอกว่าชีวิตยังเหมือนเดิม
อืม
ทำไมไม่เห็นเพิ่มเติมคือหนักกว่าเดิมอีก
ช่วงถีบไง
อืม
จังหวะถีบกันอยู่
กระโดดถีบขาคู่
นะ พี่หน่อยนี่โดนถดถีบขาคู่ตั้งแต่ก่อนเดินทางไปถ้ำเลยอะ
ครับ
อยู่เฉยๆยังมีคนมาทักเลย <laughs> นะไปถ้ำเสร็จกลับไปยังโดนถีบต่อนะครับอ้าววันนี้ก็เลยไปตัดผมเรียบร้อยตัดผมเตรียมทำพิธีพระเสาร์
เดี๋ยวท่านใดนะคะที่ดูคลิปเรานะล่าสุดของวันที่5ธันวาคมเราก็จะลงคลิปให้ว่าในการที่พระเสาร์ย้ายเนี่ย
พระเสาร์ย้ายต้องทำพิธีอะไรนะครับ
อาจารย์ให้สวดอะไรบ้างฉะนั้นก็จะมีเรื่องตัดผมตัดเล็บด้วยนะคะบางคนก็ทำไปแล้วนะแล้วบางคนที่ยังไม่ทำนะก็ยังสามารถทำได้วันที่12อีกนะคะ
นะ ทำได้ ทำ 12 อ้าววันนี้นะครับเรียกว่าสัปดาห์แห่งความวุ่นวายจุกจิก
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าพอพระเสาร์เพิ่งย้ายยังอยู่ในช่วงถีบโอเคไหมแต่จะดีขึ้นแต่จะมีความวุ่นวายวุ่นแบบโอ๊ยแต่วุ่นดีนะ
อืม
คือจัดการนู่นนี่นั่นคือมันจัดได้แล้วลงตัวจัดได้แล้วลงตัวจัดได้แล้วลงตัวนะครับเรื่องความวุ่นวายก็ใช้สติใช้สมาธิไม่จี๊ดโอเคไหมครับ อันนี้แซวนะแซวนี่ไงแซวเดี๋ยวพี่หน่อยไปกระโดดถีบเลยคราวนี้อ้าว
เดี๋ยวใครจะโดนขาคู่ไม่รู้นะอันนี้นะ
นี่ เอาเนี่ยเดี๋ยวให้น้องเปรี้ยวรับไปก่อนคนแรกนะ
เดี๋ยวพูดไม่เข้าหูนี่กระโดดถีบขาคู่เลยนะ
อันนี้คือสัปดาห์แห่งการจัดการวุ่นวายจุกจิกหน่อยนะครับบางทีอาจจะบางคนอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งว่าอย่างนี้อีกแล้วซ้ำอย่างนี้อีกแล้วเป็นอย่างนี้อีกแล้วอย่างนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่าง
ทำไมใกล้เคียงกัน
มันจะปานอย่างนั้นนะครับ หนังสือธรรมะธรรมนิมิตนะครับเป็นประสบการณ์ภาคปฏิบัติของผมที่ถ่ายทอดออกมานะครับ โดยหนังสือนี้เนี่ยผมแจกฟรีทั้งหมดนะครับฉะนั้นท่านใดที่อยากทำบุญร่วมจัดสร้างนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เดียวกันเลยคือ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับ อ้าวต่อไปนะครับ ลัคนาสถิตตุล
ตุนแล้วนะคะ
ลัคนาสถิตพฤษภนะหรือคนเกิดวันศุกร์ เรียกว่า สัปดาห์แห่งชีพจรลงเท้า
โอ้โหอันนี้สายเขาเรียกว่าสายท่องเที่ยวแล้ว
อืม
เดินทาง
นะคะ เดินทาง
นะเดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่นู่นนี่นั่นแต่ยิ่งเดินทางยิ่งดีนะ ใครเรียกก็ไปใครเรียกก็ไปเพื่อนเรียกก็ไปเพื่อนพาไปปาร์ตี้ก็ไปเพราะในปาร์ตี้นั้นจะแอบแฝงบางอย่าง
อืม
ที่มีโอกาสเอ้าไปปาร์ตี้แล้วอุ้ย
เช่น
ดีลธุรกิจกัน
อาจจะได้งาน
ได้งานดีลสำเร็จนู่นนี่นั่นหรือไปเคลียร์ใจกันไปทวงหนี้ได้ไปรู้จัก connection ไปได้อะไรอันนี้ก็เป็นสัปดาห์แห่งการเดินทางเป็นชีพจรลง
อืม
ไปเที่ยวด้วย
เท้า
ครับไปปาร์ตี้นี่เหมาะเลยครับอาจารย์เพราะว่าได้ไปเจอผู้คนครับนี่เลยครับการให้ธรรมะเป็นทานย่อม
ได้เงินด้วย
โอ้ไม่ธรรมดา
ชนะการให้ทั้งปวงนะครับ
อ้าว
อันนี้นะครับก็จะเป็นหนังสือธรรมะธรรมนิมิตนะครับที่อาจารย์กฤษณะได้เรียนรู้ตอนไปปฏิบัติธรรมที่ถ้ำวัวแดงจังหวัดชัยภูมิซึ่งภายในเล่มนี้ก็จะมีการเดินจงกรมมนต์คาถาบทสวดแล้วก็การตอบข้อธรรมแบบละเอียดครับท่านใด
ครับ นะ เนี่ย มนต์คาถาที่ไว้ใช้ในพิธี
ที่อยู่ใกล้สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับก็สามารถเข้ามารับได้ที่สถาบันได้เลยครับที่ซอยนวมินทร์98
ค่ะ
หรือว่าติดต่อที่ LINE @OpenDown นะครับผม
หนังสือนี้เราแจกฟรี
ค่ะ
นะท่านใดที่อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดต้องขออนุญาตมีค่าจัดส่งนะหนังสือนี้เราไม่ได้ขายหนา200กว่าหน้าอย่างนี้เลย
232หน้าค่ะ
แต่ว่าแจกฟรีแต่ว่ามีค่าจัดส่งโอเคไหมครับแล้วไม่ได้แจกแค่นี้
ค่ะ นอก ใช่นี่เลย
ยังแจกอันนี้อีก ภาพหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับแล้วก็ประวัติหลวงปู่เทพนะเพราะบางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะหลวงปู่เทพโลกอุดรคือใครนะ
อ่า มาจากไหนอะไรอย่างนี้นะคะ
ผมแจกประวัติเลยท่านเป็นพระในคณะพระธรรมทูตนะครับเดินทางมาจากอินเดียทำให้พวกเราเนี่ยได้รู้จักศาสนาพุทธจนถึงทุกวันนี้เลยฉะนั้นท่านมีคุณอุปการอย่างมาก
ค่ะ
อืม
นะท่านต้องสักการะบูชาไว้แล้วท่านเป็นพระอรหันต์ด้านโชคลาภโภคทรัพย์สุขภาพเลยนะนี่เป็นอย่างนี้อันนี้แจกฟรีมียันครูด้วยอันนี้คือผมได้รับคือหลวงปู่เทพท่านให้ผมตอนเดือนมกรานะเนี่ยผมก็เลยเอามาทำทุกอย่างแจกฟรีมีประวัติทุกอย่างแจกฟรีหมดเลย
ค่ะ ท่านที่นะคะมารับที่สถาบันก็ได้นะคะก็จะได้3แบบแบบนี้นะคะ
เป็นเซต
มารับเองก็อาจจะได้น้ำมนต์ด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นไปรษณีย์นะคะมันจะได้แค่เพาะ3อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะแจกฟรีทั้ง3ชุดเลย
โอเค ต่อนะครับ ตุลเนี่ยต้องระมัดระวังคำพูดนะขณะเดินทางไปแล้วทั้งพฤกษ์ทั้งตุลเดินทางไปแล้วระวังคำพูดโดยเฉพาะตุล
เขาถึงบอกว่าตุลนะเป็นเหมือนตาชั่งใช่ไหมอาจารย์ฉะนั้นเวลาพูดก็พูดตรงพอตรงมันก็จะไปแทงใจบางคน่แน
โอ้โห นี ไม่ธรรมดานะ
อืม่
ฉะนั้นเราต้องสมมุติว่าเราเห็นอะไรที่มันรู้สึกผิดหูผิดตาก็ไม่ต้องพูดถูกไหมคะ
เนี่ย โอ้วันนี้ไม่
ครับ
ช่วงนี้
ธรรมดาให้ระวังวาจาเอาไว้นะครับเพราะว่าวาจาเนี่ยมันจะทำให้แบบ ไม่พึงใจพูดตรงไปก็ไม่ใช่ว่าดีตรงแล้วมันกลับเป็นผลเสียได้นะครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้ให้ระมัดระวังในสัปดาห์นี้นะจะแรงหน่อยนะครับเสร็จแล้วอ้าวต่อไป คนเกิดวันเสาร์หรือลัคนาสถิตมังกรเรียกว่าพระเสาร์เข้าเรือนนะ
อืม
คราวนี้แหละโอ้โหพอพระเสาร์เข้าเรือนมีกำลังวังชาไอเดียกระฉูดสัปดาห์นี้สมองโล่งปลดล็อกเปลี่ยนแปลงชีวิตนะมีความสบายใจมากขึ้นมีทิศทางในชีวิตมากขึ้นทิ้งความกังวลต่างๆไว้เบื้องหลังได้แล้วสบายใจนะจะมีอนาคตมีสิ่งใหม่มีความก้าวหน้าขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับ คนเกิดวันอาทิตย์หรือลัคนาสถิตสิงห์ ให้ทำอย่างนี้
ค่ะ
วาจาจะเป็นมหาลาภ
อืม
อย่างนั้นก็ต้องพูดอะไรพูดดีๆเข้าไว้
ยิ่งพูดยิ่งได้เงิน
ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเรื่องอะไรใช้การพูดเป็นหลักไปเจรจาไปพูดไปโน้มน้าวนะหรือทะเลาะกันก็ต้องใช้วาจาโน้มน้าวเปลี่ยนแปลงอยากได้อะไรให้สำเร็จใช้วาจาไปเปลี่ยนแปลงเนี่ยทำอย่างนี้แล้วก็จะมีกิจกรรมในครอบครัวมากขึ้น
อืม
ต้องพาลูกไปพาสามีพานู่นนี่กิจกรรมในครอบครัวในสัปดาห์นี้นะมันจะมีกิจกรรมบางอย่างละกันแล้วก็เน้นนะครับผมให้เน้นวาจาเป็นมหาลาภฉะนั้น เน้นโน้มน้าวเน้นพูดเน้นเจรจาทุกอย่างจบได้ด้วยปากเรานะ ต่อไปครับพุธกลางคืนนะ เรียกว่าโดดเด่นมากเป็นสัปดาห์แห่งการลุยงาน
อืม
สัปดาห์แห่งการลุยงานเลยไม่ว่างานอะไรเนี่ยท่านลุยเข้าไปแล้วได้ตังค์ลุยแล้วได้ตังค์สำเร็จสมปรารถนานะให้มีเทคนิคในสัปดาห์นี้คือแบ่งผลประโยชน์ให้ลงตัวเกลี่ยให้เท่ากันให้หมด
ค่ะ อืมค่ะ
อืม
นะอย่าให้ใครน้อยใจอย่าให้ใครรู้สึกไม่พึงใจนะใช้เทคนิคการเกลี่ยผลประโยชน์
งั้นแสดงว่าอาทิตย์นี้พระราหูก็ต้องเหนื่อยหน่อย
แบ่งอย่างละเท่าๆกัน
แล้ว
นะ
วันพุธใช่ไหมกลางคืนก็อาจจะต้องทำงานเหนื่อยหน่อยแต่ว่าได้เงิน
เป็นพุธกลางคืนทำงาน เหนื่อยหน่อย
อืม
นะเป็นสัปดาห์แห่งการบ้างานเลยล่ะ
เหมือนคนบ้างานเนาะ
นะ
ครับ
ประมาณอย่างนั้นอ่ะ
บ้าระห่ำเลยไหมครับอย่างนี้
บ้าระห่ำหามรุ่งหามค่ำทำแล้วแบบมันติดลมอยู่
อ่า
อุ้ยเพราะอะไรเพราะถ้าหยุดไม่ได้นี่เขากำลังจะให้ตังค์อุ้ยเราต้องรีบทำรีบทำได้ตังค์
ถ้าใครอาทิตย์ที่แล้วอาจจะสบายสบายสบายมาอาทิตย์นี้อาจจะหนักเหนื่อยหน่อยก็อดทนแค่อาทิตย์เดียวเนาะ
เป็นเช่นนั้นนะครับอันนี้ก็ครบถ้วนนะครับแล้วอย่าลืมไปชมคลิปต่างๆในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม
ค่ะ
ท่านเข้าไปแล้วนะครับช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะเนี่ยถ้าไปกดที่ playlist แล้วก็เลือกหัวข้อตอนนี้เรามีรู้ดวงล่วงหน้า 2564 นะครับมีครบเลยแล้วก็มีโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือโครงการร่วมบุญกันท่านติดต่อกันเข้ามาได้ใครสนใจนะครับไปดูข้อมูลที่เว็บไซต์ผม www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net จะมีข้อมูลทุกอย่างวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ
ครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือเพจเปิดดาวรู้ทันดวงครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและตอนนี้เรามีช่อง YouTube ช่องใหม่ครับช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับ
ค่ะ
จะเป็นช่องเกี่ยวกับธรรมะการปฏิบัติหลักคำสอนต่างๆเราจะทยอยลงคลิปให้ครับผม
ค่ะแล้วก็ท่านใดนะคะที่อยากทราบลัคนา อยากดูดวงหรืออะไรเงี้ยนะคะยังอยากดูดวงกับอาจารย์ทุกวันเสาร์แต่ยังไม่ทราบลัคนาก็สามารถ add ไลน์ไปที่แอดนะคะ Open Down ได้ค่ะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปที่ Line Open Chat นะคะเพื่อที่พูดคุยธรรมะปฏิบัติของอาจารย์นะคะ
เราใส่ใต้ลิงก์นี้ป่ะหรือว่าใส่เป็นลิงก์เว็บไซต์ท่านก็เข้าเว็บไซต์จะได้รู้จักผมด้วย
เดี๋ยวมีใส่ใต้ลิงก์ค่ะ เว็บไซต์ทุกอย่างนะคะเราพี่หน่อยจะตั้งไว้ที่ เป็นปักหมุดไว้นะคะทุกคลิปฉะนั้นสามารถกดไปที่ลิงก์ได้เลยอยากไปที่สถาบัน
เข้าไปเลย จะได้รู้จักกันพอรู้จักกันเสร็จท่านก็ไปเข้าลิงก์อะไรได้ทุกชนิดนะ
ได้ลิงก์ตอนนี้ประมาณ 4-5 ลิงก์นะคะเข้าไปได้เลย
ตอนนี้ ลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อยู่ในเว็บไซต์นะครับโอเค
ก็สามารถเข้าไปกดได้ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ